อย่าปล่อยให้ความไม่สบายใจอยู่กับเรานาน เพราะมันจะเผาผลาญผลลัพธ์ของคุณค่ะ คุณรู้ไหมคะ ยิ่งคุณทุกข์ใจไม่สบายใจเครียดมากเท่าไหร่ มันไม่เคยนำพาประโยชน์มาให้กับคุณและครอบครัวของคุณ รวมถึงคนที่อยู่รอบตัวคุณด้วยค่ะ ทุกคนเศร้า ทุกคนทุกข์ ทุกคนหดหู่ไปกับคุณ แต่คุณรู้ไหมวิธีการที่คุณจะออกจากวงเวียนแห่งความทุกข์นี้ มันคือการที่คุณตัดสินใจ แล้วจะตัดสินใจได้ไงคะครูก็ทุกข์เหลือเกินตอนนี้ คุณเห็นก่อนค่ะว่าที่ผ่านมาที่คุณทุกข์มันสร้างอะไรกันแน่ให้กับคุณ และคุณเลือกใหม่ได้นะ ความทุกข์อยู่กับคุณนานเพราะคุณไม่ปล่อยความคิดนั้นออกไป ความทุกข์อยู่กับคุณนานเพราะคุณหวงที่คุณจะมีความสุข คุณต้องตื่นได้แล้วค่ะ จากอารมณ์เดิมๆของคุณเลิกกล่าวอ้างสักทีว่าคุณเป็นคนแบบนี้ ก็คุณเป็นโรคเนี้ยคุณเป็นแบบเนี้ยก็หมอบอกแบบนี้คุณมีลูกศิษย์ที่หายจากแพนิคและโรคซึมเศร้ารวมถึงนะคะ เป็นมะเร็งระยะ 4 เขาไม่ได้หายเพราะครูไปรักษาเขา แต่เขาหายเพราะตัวเขาเอง ยินยอมให้ตัวเองเปลี่ยนคลื่นพลังงานบางอย่าง และแน่นอนค่ะพอเรามีความสุขมากขึ้นเซลล์ในร่างกายเราถูกสร้างพลังงานเราเปลี่ยนเซลล์ใหม่ถูกเพิ่มเติมเซลล์เก่าถูกขับออกไป จึงทำให้เขาเกิดกระบวนการสร้างเซลล์ใหม่ในร่างกายของเขา ในหนังสือ The Magic The Secret นะคะ มีคนที่ล้มเหลว เจ็บป่วย นักกีฬาที่ไม่สามารถลงแข่งได้แล้ว แต่เมื่อเขาซ้อมและรู้สึกสร้างคลื่นพลังงานดีๆใหม่กลายเป็นเขากลับมาได้ดีกว่าเดิมคำถามคือวันนี้คุณยินดีจะอยู่ที่เดิม หรือคุณจะปรับเปลี่ยนตัวคุณตั้งแต่วันนี้พิมพ์นะคะ ว่าคุณต้องการไปในทิศทางใด
ขอบคุณ KruSunrise ที่ให้แรงบันดาลใจ I'm naughty ครูจุดไฟในหัวใจเติมพลังให้ลุกขึ้นใหม่